ในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วไปหมดเลยใช่ไหมครับ แล้วเราก็ถูกกดดันให้ต้องสมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลา วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปรัชญาเก่าแก่จากญี่ปุ่นที่อาจจะเป็นคำตอบสำหรับชีวิตยุคใหม่ของเราก็ได้ครับ เคยได้ยินคำคมนี้ไหมครับ ไม่มีความงามที่แท้จริงใด ปราศจากริ้วรอยของความไม่สมบูรณ์ นี่เป็นคำพูดของรูมี่ กวีชาวเปอร์เซีย ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจหลักของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลยครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีปรัชญาที่เรียกว่าวะบิซาบิครับ ซึ่งสอนให้เราชื่นชมความงามของสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็นเลยนะ ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามหาสิ่งใหม่ๆ มาเติมเต็มความต้องการที่ไม่สิ้นสุด แต่คือการหันกลับมาโอบรับ แล้วก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนี่แหละครับ แล้วเบื้องหลังคำที่ฟังดูสวยงามนี้ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะ เอาละเรามาเจาะลึกกันเลยครับ ที่น่าสนใจมากๆก็คือวาบิซาบิไม่ใช่คำที่มีความหมายเดียวเป๊ะๆนะครับ แต่มันเกิดจากการรวมกันของสองแนวคิด อย่างแรกเลยคือวาบิ แต่ก่อนเนี่ยมันแปลว่าความยากจน ความขาดแคลนอะไรแบบนั้น แต่พอเวลาผ่านไป ความหมายก็พัฒนามาเป็นความงามของความเรียบง่ายแทน ส่วนซาบิล่ะ อันนี้คือความงามที่มาพร้อมกับกาลเวลาเลยครับ นึกภาพร่องรอยบนโต๊ะไม้เก่าๆ หรือถ้วยชามมรดกที่ส่งต่อกันมา นั่นแหละครับซาบิ พอสองคำนี้มารวมกันปุ๊บ เลยเกิดเป็นปรัชญาของการโอบรับความงาม ในความเรียบง่าย ความไม่สมบูรณ์แบบที่กาลเวลาได้สร้างขึ้นมา พูดง่ายๆเลยก็คือ การมองเห็นคุณค่าในรอยร้าวของชีวิต แทนที่จะไปตามหาสิ่งที่ perfect ซึ่งมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ แล้วแนวคิดที่ลึกซึ้งขนาดนี้ มันมีจุดเริ่มต้นมาจากไหนกันนะ ถ้าอยากจะเข้าใจ เราต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นกันสักหน่อยครับ ในช่วงศตวรรษที่ 15 พิธีชงชานี้เคยเป็นกิจกรรมที่แบบหรูหราอลังการของชนชั้นสูงเลยนะครับ เขาใช้เพื่อแสดงความมั่งคั่ง สถานะทางสังคม แต่แล้วก็มีปรมาจารย์ด้านการชงชาท่านหนึ่งชื่อเซนโนะริกิว เขาได้ปฏิวัติธรรมเนียมนี้ไปเลยครับ เขาเปลี่ยนจากการใช้ถ้วยชามราคาแพงที่ต้องสมบูรณ์แบบ มาเป็นของใช้ธรรมดาธรรมดาในบ้านแทน เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าความงามที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากของแพงๆเลย ดังนั้นจุดสำคัญของมันก็คือวะบิซาบิสอนให้เรายอมรับข้อบกพร่องของชีวิต เพราะว่าไม่มีอะไรที่ยั่งยืนถาวรหรอกครับ ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากพุทธนิกายเซน มันช่างแตกต่างจากแรงกดดันในสังคมสมัยใหม่ ที่มักจะถูกกระตุ้นโดยโซเชียลมีเดียให้เราต้องดูดี ต้อง perfect อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วปรัชญานี้มันปรากฏให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างได้ยังไงบ้าง เรามาดูตัวอย่างที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆกันครับ ศิลปะแขนงนี้เรียกว่าคินสึงิหรือการซ่อมแซมด้วยทองคำครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อถ้วยชามเซรามิกสักใบ แตกแทนที่จะทิ้งไป ช่างฝีมือจะค่อยๆ เอาชิ้นส่วนมาต่อกลับเข้าด้วยกัน โดยใช้ยางไม้ผสมกับผงทองคำหรือโลหะมีค่าอื่นๆ แต่สิ่งที่พิเศษมากๆก็คือ เขาไม่ได้พยายามซ่อนรอยร้าวเลยนะครับ แต่กลับเน้นให้มันโดดเด่นขึ้นมาทำให้ประวัติศาสตร์ของของชิ้นนั้น กลายเป็นส่วนหนึ่งของความงามที่มีแค่ชิ้นเดียวในโลก ว่ากันว่าคินสึงิคือความกล้าหาญที่จะนำเสนอความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง มันสอนให้เราโอบรับความแตกสลายและการซ่อมแซม ว่ามันคือส่วนหนึ่งของเรื่องราว ไม่ใช่จุดจบ พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มคิดว่า เอ๊ะ มันฟังดูคล้ายๆ กับอีกปรัชญาหนึ่งที่คุ้นเคยกันดีหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีจุดที่แตกต่างกันอย่างน่าสนใจเลย แม้จะดูเผินๆ คล้ายกัน แต่หัวใจของวาบิซาบิกับมินิมอลลิสต์นั้นแตกต่างกันเลยครับ วาบิซาบิจะเน้นให้เราทะนุถนอมสิ่งที่มีอยู่แล้ว ชื่นชมความงามของมันที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เพื่อหาความสงบและความพอใจกับสิ่งที่เรามี ในขณะที่มินิมอลลิสต์จะเน้นการเก็บเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ และทิ้งส่วนที่เหลือไปเพื่อสร้างอิสระ ส่วนในเรื่องของความสวยงามวาบิซาบิจะดูเก่าแก่ ดิบๆ หน่อย เชื่อมโยงกับธรรมชาติและประวัติศาสตร์ แต่ว่ามินิมอลลิสต์จะให้ความรู้สึกที่ทันสมัยสะอาดตามากกว่าครับ และนี่คือประเด็นสำคัญเลยครับทำไมปรัชญาเก่าแก่นี้ถึงมีความหมายกับโลกยุคปัจจุบันของเราอย่างยิ่ง ก็เพราะว่าในยุคที่ทุกอย่างเป็นเรื่องของการบริโภคที่รวดเร็ววะบิซาบิคือแนวคิดที่สวนกระแสอย่างสิ้นเชิงเลยครับ แทนที่จะสนับสนุนวัฒนธรรม fast fashion หรือแฟชั่นแบบใช้แล้วทิ้ง ปรัชญานี้สอนให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ซ่อมแซมของแทนที่จะซื้อใหม่ และตัดสินใจบริโภคทุกอย่างอย่างมีสติ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว มันก็คือการดูแลโลกของเรานั่นเองครับ แล้วเราจะเอาหลักคิดนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง เริ่มง่ายๆที่บ้านเลยครับ ลองเก็บเฉพาะของที่มีความสำคัญกับเราจริง ๆ ใช้ของจากธรรมชาติมาตกแต่งบ้าน เวลาจะช้อปปิ้งก็ลองพอใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้วดู ถามตัวเองทุกครั้งก่อนซื้อว่ามันจำเป็นจริงๆไหม ซ่อมของแทนที่จะทิ้ง หรือดัดแปลงไปใช้ประโยชน์ใหม่ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้น ใช้ชีวิตให้ช้าลงอีกนิด และอยู่กับปัจจุบันขณะครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้อย่างหนึ่งครับ ลองกลับไปมองดูสิ่งของรอบๆตัว แล้วลองถามตัวเองดูว่า มีของชิ้นไหนในชีวิตบ้าง ที่มันบอกเล่าเรื่องราวของเราได้ดีที่สุด ของชิ้นไหนที่เต็มไปด้วยร่องรอยความทรงจำของชิ้นไหนที่เป็นวาบิซาบิของเราอย่างแท้จริงครับ